เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อย เดี๋ยวเรามาเปิดอกคุยกัน เดี๋ยวเรามาตกลงกัน มาสัญญากันว่าจะเอายังไงสาเหตุอันเนี้ยเลยทำให้คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหามือที่3ได้ มันเป็นแบบนี้ หน้าที่คุณไม่ใช่การทำข้อตกลง ในทางกลับกันค่ะ คุณมีข้อตกลงกับคนที่เขายังติดมือที่3คนที่เขานอกกายนอกใจกับคุณแปลว่าอะไรคะ ยิ่งคุณทำข้อตกลงอะค่ะ ยิ่งทำให้เขาอยากสานสัมพันธ์กับมือที่3มากยิ่งขึ้น เพราะการที่คุณไปบอกให้เขามาทำกติกาข้อตกลงกับคุณ สัญญากับคุณว่าจะไม่นอกใจอีกอะค่ะ มันคือการไปบอกเขาว่าแกจงช่วยนอกใจให้แบบแนบเนียน จนฉันจับไม่ได้แต่ก่อนฉันแทบไม่สนใจยายดีแกเลย แต่พอฉันจับได้ว่าแกนอกกายนอกใจ ฉันวิ่งตามแก ฉันสนใจแก ขนาดฉันรู้ว่าแกมีมือที่3อ่ะ ฉันยังเอาตัวเองวางตัวด้อยกว่าเลย ฉะนั้นนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ชายไม่สามารถหยุดสานสัมพันธ์กับมือที่3ได้ แต่มันรับปากหนูแล้ว มันก็ต้องรับปาก มันก็ต้องทำสิคะ คนเรารับปากก็ต้องทำให้ได้สิคะ ลึกไปกว่านั้นการที่เขาไปนอกกายนอกใจคุณนะคะ คนเขามีความทุกข์เนาะ บางคนน่ะไปนอกใจเพราะเขามีปม บางคนไปติดมือที่3เพราะว่าเขาขาดความสุขมานาน เขามีความทุกข์สะสมกับคุณมานาน ตัวคุณเป็นภาพจำโลโก้ความเครียด เป็นภาพจำของการเป็นศัตรู เป็นปีศาจกับเขาไว้ อยู่ดีๆ คุณจะให้คนที่มาเยียวยาจิตใจเขาก็คือมือที่3ให้อยู่ดีไปต้องไปตัดขาดกัน มันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติ ฉะนั้นน่ะ การดึงให้เขาต้องมาสัญญาทำข้อตกลงกับคุณนะปาทิ้งไปเลย มันไม่ช่วยแก้อะไร มีใครเคยทำมามากกว่านี้ด้วยคะทำแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น ใครเคยทำอะไรอย่างนี้มาบ้าง